สวัสดีค่ะ มักถั่วพี่น้องก็ไปซื้อมักถั่วมา มามามา เบิงเบิงเบิงว่าข่อย มีมักถั่ว ขนาดเฮาอยู่อเมริกาเด้พี่น้อง อเมริกาก็มีจังซี่แหม เบิ่งเด้อ อัน กำละห้าเหรียญอันนี้อันนี้สองเหรียญเออสองกำ อันนี้สองกำ อันนี้ ข่อยไปให้หมู่แล้วสองกำกำละห้าเหรียญ เบิ่งเลากำพี่น้อง เบิ่งเลากำ อันร้านคุณป้านั่นแหละค่ะร้านคุณป้าน่ะ อันบัดนี้ลูกชายเลาตายแล้วพี่น้องเออลูกชายเลาตายแล้ว บัดนี้อาทิตย์ที่แล้วเราไปถึกรถชนรถเราน่ะเนียนคักเนียนแน่แต่บ่แต่บ่ได้เห็นดอก แต่ว่าเราเล่าให้ฟังอืมท้องเรานี่ช้ำเบิดนมเนมนี่ช้ำเบิดจ้ะอีตนคุณป้าที่อันซื้อมักถั่วนั่นล่ะที่เราปลูกมักถั่วนั่นแหละ นี่หนึ่งกำกำละห้าเหรียญพี่น้อง กำละห้าเหรียญ อืม เบิ่งเอา เบิ่งเอาเอากรอบกรอบเนี่ยยิ่งใส่ตู้เย็นยิ่งกรอบพี่น้อง เนี่ยมักถั่ว อยู่เท็กซัสเด้ออืมอยู่เท็กซัสเบิ่งมักถั่ว ผัวข่อย ข่อยขอเงินผัวข่อยสามสิบเหรียญ สามสิบเหรียญ อืมประมาณ เก้าร้อยหรือพันหนึ่งบ้านเฮานี่แหละ ข่อยไปได้มักถั่วได้หกกำข่อยไปให้หมู่สองกำแล้วหรอบ่ ซื้อมักถั่วเป็นหกกำพันหนึ่งเลยเหรอสามสิบเหรียญเลยเหรอสั่นว่าก็ปานนั้นตัว ทำไมไม่ปลูกเองสั่นว่าปลูกเองเจ้าก็ว่าข่อยเจ้าก็ด่าข่อย ว่าข่อยรดน้ำหลายว่าซั่น <laughs> อืมดูมักถั่ว นี่ดูมักถั่วนี่ เด็กน้อยมาจากซ้อมกีฬาพี่น้อง นี่ สี่กำ สองกำก็ไปให้หมู่แล้ว อืม อันนี้ของอาทิตย์ที่แล้วกินอันนี้ให้เบิดก่อน อืมยังดีอยู่ ข้อยละดีใจ กรอบกรอบ แต่ว่า มื้อนั้นจากโอไฮโอเนาะหมู่กันส่งมานั่น มักถั่ว เป็นมักถั่วจั่งซี้จ้ะ เป็นมักถั่วจั่งซี้บ้านเฮาเอิ้นมักถั่วหยังแหมถั่วแขกเนาะแม่นบ่ อืม เบิ่งความยาวมัน ความยาวมันนะ ลองกินเบิ่งก่อนถั่วละบ่ปลอดสารเด้อบ่ฉีดยา รสชาติคนละอย่างกันกับถั่วเขาคนละอย่าง อืม อันนี้สาวจันขี่รถไปเอา อันนี้นะอืมสาวจันขี่รถไปเอาอันนี้นะเลื่อนให้เบิ่งโอ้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 บ่ได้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 ลืมถอดสายเพิ่นอืมนี่นะกองอะเยาะอะยะสิไปเฮ็ดงานกัน มารีวิวของก่อนตะตำได้อยู่แซ่บอยู่พี่น้อง อืมได้มาสองถุง ซื้อใจกัน <laughs> ซื้อใจกันฮักกันแพงกันจากโอไฮโอ ต่างกันขนาด อันหมู่พวกบอกว่าป๊าดพุ่นนะใหญ่คักพี่น้อง อืมเครื่องนึงกับถั่วฝักยาวเฮานี่แหละ <laughs> อืมเอาไว้ถ้าผัด เอาไว้ถ้าต้ม เอาไว้ถ้าเนียนมักถั่วคือเนียนมะเขือนี่ล่ะ อืม ทางลาวหมู่กันเพิ่นไปวัดเพิ่นเนียนให้กินเนาะอืมเขาไปซื้อหยังมาเด็กน้อยพาน้องรู้จักพาน้องไปซื้ออันนี้ สมูทคิงน้ำปั่นน้ำน้ำผลไม้ปั่นอืมแซ่บบักถั่วอืมบัดนี้เราเลยถือรถส้นรถส้นกันน่ะ ก็เลยว่าโอ้ยเกือบแม่นตายเกือบจะไม่ได้ปลูกผักให้ทุกคนกินแล้วแกว่าแบบนี้เนาะเบิ่งดูพี่น้อง สุดยอดบ่น่ะอือฮะได้หกกรัมสุดยอดขนาดข่อยสิเก็บไว้ลูกข่อยให้มักกินตำนานาเนี่ยให้มักกินตำได้นานๆตำผู้เดียวก็เป็น แต่ว่าเพิ่นยังให้แม่ตำ <laughs> ข่อยสิเก็บไว้ในตู้เย็นตู้เย็นข่อยกับผัวข่อยเอาข้างนึงข่อยก็เอาข้างนึงแซ่กันคนละครึ่ง <laughs> แซ่กันคนละครึ่งนี่ค่ะโอ้ยจามนี่นะโอ้ยพี่น้องอันขอบคุณเพิ่นเด้ขอบคุณคุณป้าเพิ่นถ้าบ่ได้ถ้าบ่ปลูกก็บ่ได้กินเด้ว่า ถ้าไม่ปลูกก็ไม่ได้กินเด้อน่ะว้ายมันเย็น พร้อมกับดื่มไทยที่พร้อมแหละข่อยมักกินพวกผัก <coughs> ผักทุกอย่างอ่ะสำคัญกว่ายา เออ ยาหมงยาหมอนี่ยังกินยังบ่หายพอกินผักบ้านเฮาเนาะ โอ้ยคนละจาม <coughs> มันเย็นนะ เออ พอได้กินผักมันก็เซาบัดนี้ อันพอแต่รถชนกันบัดนี้ลาวเลย full cover ได้รถลาวนะ full cover ลาวก็เลยทางอัน ทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยมันเลยนั่นล่ะเขาก็ต้องเสีย อันดีลกับประกันนั่นเนาะข้อยว่าเนาะแม่นบ่อืมดีลกับประกันนั่นแหละข้อยว่า อันนี้ ก็เลยอัน ไปเยี่ยมลาวก็เลยอัน จันมาได้ถั่วนะ มาเอานะเราอ่ะ เออ ก็เลยแบบสิมาบอกถามเล่าเนาะว่าทางอเมริกาน่ะปลูกผักอะไรได้บ้าง มันก็ปลูกได้ทุกผักนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นาน อืม มันต้องอยู่ใน greenhouse สิมาตากแดดตากฝนคือจั่งบ้านเฮาหมดมื้อหมดปีบ่ได้เดะ มันเป็นปีต่อปีหน้าต่อหน้า หน้าฝนก็หน้าฝนหน้าหน้าหน้าหนาวก็หน้าหนาว หน้าธรรมดาก็หน้าธรรมดาผักน่ะ มันสิอยู่ได้บ่รอด นอกจากว่า คุณสิเฮ็ดห้องให้มันอยู่คือจั่ง greenhouse จั่งซี้มันก็อยู่ได้ แต่ว่าคุณต้องใช้พัดลมเป่าให้อากาศมันออกไป มันเรื่องมากเดะกับผักนี่นะมันมันอ่อนไหวขนาดเดะพี่น้อง เออ วันนี้ถ้าส่งไปต่างจังหวัดจั่งซี้มันก็ร้อน แล้วก็คนที่เขาอั่นส่งผักตามตามห้างตามหยังนี่ รถเขาน่ะสิมีสิเป็นห้องแอร์เด้พี่น้อง เออ เห็นบ่อยู่พิซซ่าเขาส่งผักมาน่ะ มันเป็นห้องแอร์เด้ รถผักเขาน่ะ รถผักรถผลไม้เขาน่ะสิมีแอร์ติดอยู่เด้รถเขานั่นน่ะ แต่บัดนี้เวลาเราส่งผักจากบ้านเราหรือว่าจากหมู่เราส่งมาให้เรานี่เนี่ยมันเป็นไปรษณีย์มันบ่ได้ติดแอร์เด้ เขาบ่ได้อันนั้นให้เราเด้ ถ้าว่าบ้านเราถ้าว่าเป็นผักเป็นหยังนี่เนาะ เขาก็สิ โอ้ เขาก็สิปราณีตจักหน่อยเนาะ เขาก็สิเก็บจักหน่อยจั่งซี้นะ เบิ่งให้เราจั่งซี้นะ อืม ส่งผักไปจั่งซี้นะ มันก็ มันก็บ่ค่อยรอบคอบคือจั่งบ้านเราดอก เพราะแต่ว่าเขารอบคอบของเขาก็คือว่าเขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนไปจั่งซี้นะ เขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนไปอย่าง อย่างผักนี่บ่มีดอกจากนี่ไปนี่ส่งให้กันจั่งซี้นะ <laughs> เขาบ่ค่อยสิมีดอกนอกจากว่า เขาไปซื้อจากห้างกินของไผของมันจั่งซี้นะพี่น้อง เออ ถ้าว่าเป็นของแห้งของหยังน่ะมีแต่คนไทยเรานี่แหละส่ง คนเอเชียเรานี่แหละส่ง ฝรั่งเขาบ่ได้ส่งเด้พี่น้อง อืม เขาส่งแต่พวกแห้งของแห้งๆจั่งซี้เนาะ เว้าแล้วก็อยากปลาหมึกนะ ข้อยอยากกินปลาหมึก ทอดบ่ได้พี่น้องแมงวันเต็มอะเนี่ย อืมเมื่อคืนนี่ไปทอดปลาทู ปลาทูก็ต้องยก air fry ไปทอดข้างนอก อืมทอดข้างนอกพุ่นละพี่น้อง ที่นี่อันผู้ใดอยากให้ฉันเว้าเรื่องหยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ ข่อยจังสิฮู้ว่าข่อยสิเว้าเรื่องหยังผู้ใดอยากฟังเรื่องหยังสินะแต่ว่าให้มาข่อยนั่งเว้าข่อยก็สเปะสปะนั่นล่ะพี่น้องอีหลีเออ มื้อนี้ ก็เลยมามาเว้าเรื่องผักเพราะว่าไปซื้อผักมาว่า อยู่อเมริกาก็ปลูกได้นะ แบบนี้นะถั่วเถืออะไรพวกนี้นะเออ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ